มือช่วยเหลือกัปตัน กัปตันปูปูถึงจุดเกิดเหตุแล้วปูนปูน
ปูปู แครี่กับนักท่องเที่ยวติดอยู่ข้างบนชิงช้าสวรรค์นั่นจ้ะ
คุณครูแซนดี้ผมจัดการเองกัปตันปูปูกู้ภัยด่วนจีปูนปูน
อ๋อ
ขอทุกท่านโปรดระวังผมจะพาทุกท่านลงมาทีละคน
พ่อคะ ฮะกัปตันปูปู
อยู่ในความสงบไม่ต้องแตกตื่น กัปตันปูปูมาช่วยแล้ว ปูนปูน
ระบบความเร็วของชิงช้าสวรรค์ล้มเหลว
แครี่พวกเราลงไปเถอะปูนปูน ฮะ เครื่องวิเคราะห์อัจฉริยะปูนปูน ฮะคุณพ่อแครี่
เดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ย
คุณพ่อแครี่ครับ
ปูปู
คุณพ่อแครี่อยากให้ผมช่วยไหมครับ
อืมปูปู มีทางทำให้ฟันเฟืองหยุดชั่วคราวไหม
ไม่ต้องห่วงผมจัดการเองปูนปูน
รบกวนด้วยนะปูปู
มือช่วยเหลือกัปตัน
คุณพ่อแครี่สู้สู้คุณพ่อแครี่สู้สู้คุณพ่อแครี่สู้สู้ คุณพ่อแครี่สู้สู้ คุณพ่อแครี่สู้สู้
พ่อคะ ที่แท้พ่อก็เหมือนปูปูที่คอยปกป้องความปลอดภัยให้กับทุกคน พ่อเก่งที่สุดเลย พ่อเป็นซูเปอร์ฮีโร่ สู้ๆนะคะพ่อคะสู้ๆ
เฮ้ย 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 เฮ้ย
ฮะ สำเร็จแล้ว
นี่มัน สร้อยของแค รี่นี่
คุณพ่อแครี่พวกเรารีบไปรับแครี่ลงมาเถอะครับ
ฮะ อืม แครี่ แครี่
พ่อคะ พ่อคะ
แครี่ พ่อกับปูปูมารับลูกแล้วนะแครี่พ่อขอโทษพ่อมาช้าไปพวกเราลงไปเถอะอืม
พ่อคะ เออ
แครี่ไม่เป็นไรครูก็โล่งอกแล้ว
พ่อรับปากลูก ต่อไปจะอยู่กับแครี่ลูกรักให้มากๆ
เออ พ่อคะหนูรักพ่อ
อืม
แย่แล้วเศษขยะพันใบพัดแล้ว
กัปตัน
ปูปูมาแล้ว ปูปูลูกวานน้อยเกยตื้นแล้วช่วยส่งมันกลับทะเลได้ไหม
ผมจัดการเองกัปตันปูปูกู้ภัยด่วนจีปูนปูน ฉีดน้ำให้ตัวมันเย็นลงก่อนแบบนี้ลูกวานก็ไม่โดนแดดเผาจนไหม้แล้ว
ฉลาดล้ำ ทีนี้ลูกวานก็หยุดร้องงอแงแล้ว
เมื่อลูกวานเกยตื้นบนฝั่งผิวไม่มีน้ำทะเลคอยปกป้องพอผิวเจอกับแสงแดดโดยตรงทำให้ตัวร้อนขึ้นถูกแดดเผาได้ง่ายดังนั้นการพรมน้ำให้ลูกวานจะช่วยบรรเทาความเจ็บปวดและทำให้อารมณ์มันสงบลงได้จ้ะ
อารมณ์ของลูกวานคงที่แล้วเราต้องเริ่มขุดคูทรายกันแล้วมือช่วยเหลือของปูปู
แล้วเราจะขุดคูทรายเพื่ออะไรกันคะ
คูทรายที่ลาดชันนี้ช่วยให้ปูปูประหยัดแรงในการลากลูกวานกลับทะเลจ้ะอีกอย่างการแช่น้ำในทะเลจะลดการเสียดสีของทรายบนผิวหนังจ้ะ
เยี่ยมไปเลยทำวิธีนี้ก็พาลูกวานกลับบ้านได้แล้วสู้ๆกัปตันปูปู สู้ๆกัปตันปูปู
สู้ๆกัปตันปูปู ขุดคูทรายเสร็จแล้วขั้นต่อไปก็ถึงคราวที่ต้องส่งนายกลับบ้านแล้ว ไม่ต้องกลัวพ่อหนุ่มน้อยฉันไม่ทำร้ายนายหรอก
แย่แล้วปู่ปู่เจอปัญหาแล้วล่ะ
ทุกคนไม่ต้องห่วงนะเราเชื่อใจปูปูเขาจะต้องพาลูกวานกลับสู่ทะเลได้แน่นอนจ้ะ
ลูกวานหนักเป็นบ้าเลยฉันต้องล็อกเรือให้คงที่ก่อน ลูกวานน้อยไม่ต้องกลัวฉันมาพานายลงทะเลจ้ะ ตอนนี้ละ
ได้แล้ว
แย่แล้วเศษขยะพันใบพัดแล้ว
กัปตันปูปูสู้เขานะคิดให้ออกเร็ว
เด็กๆจ้ะเราต้องเชื่อใจปูปู่จ้ะเรามาเชียร์ให้กำลังใจปูปู่กับลูกวานกันนะจ๊ะ
กัปตันปูปูสู้ๆลูกวานน้อยสู้
อุปสรรคแค่นี้ล้มฉันไม่ได้หรอกอุปกรณ์ดำน้ำทำงาน ต้องรีบแงะถุงขยะออกโดยด่วน สำเร็จแล้ว ฮะ ได้เวลาแล้ว เราต้องรีบส่งลูกวานกลับท้องทะเลนะบัดดล
ตายละ กระแสน้ำลดทำให้ปูปู่เกยตื้นไปด้วยนะ
ทำยังไง
ทำยังไงดี ฮะ แย่แล้วอีกแค่สิบเมตรมันก็จะเข้าชนบอลลูนอีกฝั่งแล้ว มือช่วยเหลือกัปตัน เปิดเครื่องวิเคราะห์อัจฉริยะ แย่แล้วบอลลูนลอยไปทางหยงเซิงพลาซ่ามีหวังได้วุ่นวายแน่เลยกัปตันปูปูกู้ภัยด่วนจีปูนปูน
ถูซ้ายสามทีถูขวาสามทีถูถูหลายๆที ถูซ้ายสามทีถูขวาสามทีถูถูมันเข้าไปหืม เย้ย เย้ยช่ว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 ยด้วย เย้ย เย้ย เฮ้ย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 อันตรายจริงๆอ่ะเฮ้ยบนบอลลูนไม่มีคนนี่
ฮะแย่แล้ว เอ้ย ตอนนี้ปลอดภัยแล้วนกน้อย ฮ่าฮ่า ฮะ อะเปิดเครื่องวิเคราะห์อัจฉริยะ แย่แล้วบอลลูนฉีกขาดแล้วคราวนี้ลอยเปะปะแน่อันตรายกว่าเดิมอีกปูนปูน
ว้าววิวตรงเนี้ยสวยสะบัดจริงๆ
ฉันอยากอยู่บนบอลลูนตลอดชีวิตเลย
เอ๋บอลลูนนั่นเป็นอะไรวะ นั่นทำไมบอลลูนนั่นไม่มีคนขับล่ะ ไม่นะมันจะชนแล้วเฮ้ย
ฮะแย่แล้วอีกแค่สิบเมตรมันก็จะเข้าชนบอลลูนอีกฝั่งแล้วต้องรีบลงมือปฏิบัติการ มือช่วยเหลือกัปตัน ตะขอบินยักษ์ยิงได้ โชคดีจังที่ป้องกันอุบัติเหตุทางอากาศได้ปูนปูน
สุดยอดเลยกัปตันปูปูเก่งมากเลย
บ๊อบบี้คาย ครูเข้าใจนะว่าพวกเธออยากนั่งบอลลูนลมร้อนแต่ว่าบอลลูนลมร้อนต้องมีนักบินควบคุมจับเล่นตามใจไม่ได้นะ
เด็กๆจ๊ะอย่าเพิ่งเศร้าวันหน้าถ้าเป็นนักบินพวกเธอจะได้ขับบอลลูนทุกวันล่องไปที่ที่อยากไปไง
พวก พวกเราไม่อยากบินอีกแล้วฮะ
ว้าวหมวดปูปูมาแล้วดีจังเลยดีจังเลยดีจังเลยเย่ปูปูพวกเราหาป๊อปปี้กับกระต่ายน้อยตัวอื่นไม่เจอ
ดีซี่ไม่ต้องห่วงผู้หมวดปูปูกู้ภัยด่วนจีเปิดเครื่องวิเคราะห์อัจฉริยะ กระต่ายชอบกินผักกับแครอทที่สุดแล้วแครอทเหรอไหนขอดูแผนที่ของฐานสัตว์เลี้ยงหน่อยสิ หาเจอแล้วป๊อปปี้กับกระต่ายตัวอื่นอยู่ที่สวนแครอท ทางนี้ ฮ่าฮ่ากระต่ายมีนิสัยชอบขุดหลุม
ป๊อปปี้จ๋า
กระต่ายทั้งหมดหลบอยู่ที่นี่อ่ะหัวเวียนหัว
เฮ้ยอย่างนี้นะ
สวิงอเนกประสงค์ปูนปูนดักจับ ดักจับ ดักจับปุ๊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 บ เฮ้ยเฮ้ยกระต่ายฝูงนี้ฉลาดที่หนึ่งเลย
กระต่ายน้อยรีบออกมา อ๋อ หัวของฉัน
กระต่ายน้อยไม่ยอมออกมาจากหลุมเลยต้องหาวิธีให้พวกมันออกมาให้ได้อืมอ๋อฉันคิดออกแล้ว
ว้าว
สำเร็จแล้ว ปูไอเดียเก๋มากเลย
ฮะป๊อปปี้
ป๊อปปี้ ไอ้อะ
เออ ฮะ <laughs> คันจัง คันจังเลย ป๊อปปี้เข้ามาในตัวฉันแล้ว
ปูปู ฉันจะช่วยหาป๊อปปี้นะ
ไม่ได้ ถ้าฝืนลากมันออกมามันจะบาดเจ็บนะ ไอ้ยะ
ดูนั่น ตรงนั้นก็มีสไลเดอร์
พอพี่ลูเลอร์เปิดเพลงดังๆ หัวหน้าป๊อปปี้ก็จะนำทีมกระต่ายแสดงโชว์ลื่นสไลเดอร์ไง
ฮะ สไลเดอร์ เพลง รู้แล้ว
ปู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 
อ่าฮ่าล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 า
ไปโรงเรียนกัน ทุกสิ่งล้วนวิเศษ ในโลกใบนี้ ฉันพร้อมปกป้องเธอ รถโรงเรียนจะช่วยเหลือ
ว้าวฝูงกระต่ายจะลื่นสไลเดอร์โชว์แล้ว
เจอคนไม่ดีก็ไม่เป็นไร นายเป็นกัปตันผู้กล้าหาญ
ป๊อปปี้ ขอโทษนะป๊อปปี้ เมื่อกี้ทำนายตกใจแล้ว
เฮ้ย เพราะได้ผู้หมวดปูปู พวกเราถึงหากระต่ายเจอ
เฮ้ยความปลอดภัยของเด็กๆ มีผมเป็นผู้ปกป้องปุนปุน
กระต่ายน้อยกระต่ายน้อยเฟี้ยว เย้ย
ว้าว
พี่ลูเลอร์เร็ว
กระต่ายน้อยเป็นไงบ้างอะ
กระต่ายน้อยปลอดภัยดีทุกตัวเลยครับปุนปุน
เอ๋คุณสกูบัส คุณก็ชอบเพลงนี้เหรอ
พวกเราชอบฟังทุกคนแหละครับ
ว้าว